ค่ะก็พวกเรานะคะคณะครูโรงเรียนบ้านลุ่มผึ้งนะคะวันนี้ก็จัดกิจกรรมวันเด็กวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวในเบื้องต้นนะคะเราจะให้ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลุ่มผึ้งนะคะพูดบอกเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อให้เด็กๆนะคะได้รู้หน้าที่นะคะแล้วก็กล้าแสดงออกนะคะเป็นพลเมืองที่ดีของโรงเรียนและของสังคมค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวไปสอบถามคุณครูอนุบาลนะคะในฐานะที่เป็นผู้ริเริ่มมารับอนุบาลเข้ามาครั้งแรก อยากจะฝากอะไรถึงผู้ปกครองหรือว่าชุมชน
ค่ะ กิจกรรมของเรานะคะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กๆนะคะ ที่ให้เด็กได้เรียนรู้อย่างสนุกสนานนะคะ ก็อยากให้ผู้ปกครองมีความมั่นใจในโรงเรียนของเรานะคะ มา เอาลูกเอาบุตรเอาหลานของท่านนะมาเรียนที่โรงเรียนบ้านลุ่มผึ้งเราเยอะๆเพราะโรงเรียนของเรานะคะ คุณครูรักและใส่ใจเด็กทุกคนค่ะ
ต่อไปลองสัมภาษณ์นักเรียนนะคะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกครับ
อ่ะมองกล้องมองกล้องอะไรสนุกอะไร
สนุกแล้วก็
อ่าวันนี้ทำอะไรบ้างที่โรงเรียน
เป็นยังไงบ้าง
วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
มีกิจกรรมเต้นครับ
ได้เต้นแล้วมีอะไรอีกจับของขวัญ
มองกล้องเลย
แจกรางวัล
แจกจับของขวัญแจกรางวัลแล้วก็ เอ่อเล่นกิจกรรมเกมต่างๆครับ
ได้ได้เงินเยอะไหมวันนี้ได้เงินเท่าไหร่แล้วลอง
ได้ห้าร้อยครับ
ในฐานะคุณครูท่านนี้นะคะกำลังตั้งครรภ์อยู่ก็ คุณแม่เดี๋ยวอยากจะให้คุณแม่ฝากอะไรถึงเด็กๆนะคะในอนาคตว่า เป็นยังไงนะคะ
ค่ะก็อยากเอ่อในวันเด็กเนี่ยนะคะ ปี สองห้าหกหก นะคะ ก็อยากจะให้เด็กๆทุกคนนะคะ รู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นวันไหนๆไม่เฉพาะวันนี้นะคะ ขอให้เด็กทุกคนเอ่อตั้งใจเรียนแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตค่ะ
ค่ะส่วนดิฉันนะคะในฐานะพิธีกรนะคะวันนี้ภาคสนามก็อยากจะขอบคุณชุมชนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่มาร่วมแบ่งปันโอกาสแบ่งปันสิ่งของอาหารต่างๆให้กับนักเรียนโรงเรียนของเราเราอยากให้โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนของชุมชนนะคะเพื่อคนในชุมชนแล้วก็ อยากจะเป็นพื้นที่ที่ช่วยพัฒนาเด็กของในชุมชนให้ได้รับการศึกษาที่ดีก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณพระอาจารย์ที่มาร่วมมอบความสุขให้กับเด็กๆโรงเรียนบ้านลุ่มผึ้งนะคะขอบคุณค่ะ
ยายเห็นมีดมันน่ากลัว
ครับ
เห็นมีดมันน่ากลัว
ก็แจกแล้วเหรอ เนี่ยแจกไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้อะไรใส่ได้ลูก นี่นี่
เอาเอาให้เด็ก
มือจับ
เออคนสวยต้อง
ของผมมีได้ไหมเนี่ย โอเค
มามามาเร็ว
คนสวยมาแล้ว
นี่ผู้ใหญ่อะไรเนี่ยมาแล้วใครตัวใหญ่มา มาเร็วเร็วเร็วเอาเอาขนมวางไว้ก่อน
ออกโทรทัศน์ด้วยนะ
วางนี่เขาออกทีวีนะ ยิ้มสวยๆออกทีวีด้วยเนี่ย
โอเค
ออกทีวีนะ
เอาวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นแล้ว
มาสัมภาษณ์คณะศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านลุ่มผึ้งว่างานวันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็เอาอะไรมาเลี้ยงค่ะ
อ๋อวันนี้เอาเฟรนช์ฟรายกับไก่ทอดครับแล้วก็เอาของมาแจกนิดหน่อยอะไรเงี้ยเอาเด็กเยอะดีครับ สนุกสนุก
เอาขนมมาเลี้ยงครับ
แล้วอ่าแล้วก็อะไรเป็นไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้ดีไหม
ก็ก็ดีครับ
ถ้าถ้ามีลูกจะส่งมาเรียนที่นี่ไหมคะ
ส่งอยู่แล้ว
ไข่นกกระทาทอดค่ะ
แล้วก็บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างคะ เครียดสนุกหรือว่าปนเศร้าหรืออะไร
สนุกดี
สวัสดีครับชื่อเด็กชายรักพุ่งผันครับป หก เอ่อวันนี้สนุกครับ
กินอะไรไปแล้วบ้างมีกี่ร้านวันนี้อธิบายหน่อยว่าในงานมีกี่ร้านที่เรากินไปแล้ว
กิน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 ไปแค่สามร้านเองครับ
อะไรบ้างอะไรบ้าง
น้ำแล้วก็ขนมครกแล้วก็ ไก่ทอดครับ
ร้านไหนอร่อยสุดคะในนี้
ร้านนี้ครับ
อ๋อร้านร้านแม่ตัวเองนะคะอร่อยที่สุดอันนี้โอเคขอบคุณค่ะ
ขนมมาเลี้ยงค่ะอันนี้ของลูกเอาซาลาเปาขนมจีบมาเลี้ยงค่ะ
มามาจากที่ไหนคะมาจาก
มาจากช่องกลางค่ะเพราะหลานเรียนอยู่ที่นี่เอาน้ำด้วยค่ะน้ำมีน้ำหมดแล้วตอนนี้ขนมก็เริ่มหมดแล้วขนมจีบซาลาเปาหมดแล้วค่ะ
งานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะคือคืนดีแล้วก็มีคนมาแจกของเด็กๆก็มีความสุข
มีความสุขมากๆเลยค่ะ มาจากกรุงเทพจะอย่าให้เจ๊หยกดูนะ พูดว่าไงคะวันนี้เอาก๋วยเตี๋ยวมา แล้วก็เยอะแยะเลยขนมเสื้อผ้า ขอให้เด็กๆเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ และ ก็เป็นคนดีแล้วก็เป็นคนดีของประเทศ
ร่วมบุญกับทุกๆบุญที่มาร่วมกัน สร้างสีสันให้เด็ก ให้เป็นผู้ที่ให้เด็กมีความสุขค่ะ ขอบคุณ ที่มาร่วมบุญกันทุกๆบุญทุกที่มาสร้างการขวัญกำลังใจให้เด็ก เป็นเด็กดีต่อไปค่ะ
ได้นำอาหารแล้วก็ไอศครีมอะไรพวกนี้มาเลี้ยงนะคะก๋วยเตี๋ยวมันมาเลี้ยง แล้วก็ดิฉันก็แจกแจกสตังค์เด็กทุกคนเลย ในที่นี้ทุกคนเจอตรงไหนก็แจกหมดเลยนะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยโตขึ้นเป็นคนดี อยู่ในโอวาทของครูบาอาจารย์และของพ่อแม่นะคะ ให้เป็นเด็กดีนะคะ อยู่ในสังคมที่ดีและแล้วก็รักษาเอ่อรักษาในสิ่งดีๆไว้ สิ่งเร็วๆอย่าไปรับมันนะคะ ต่อไปจะได้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
ก็โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแล้วก็ตอนนี้ไม่มีผอก็คุณครูต้องบริหารจัดการเองอยากจะฝากให้เหมือนให้กำลังใจคุณครูในโรงเรียนนะคะว่าจะยังไงดี
ก็ดิฉันนะคะ ในนามที่เป็นครูคนหนึ่งเหมือนกันเคยเป็นครู นะคะ ก็ ขอให้คุณครูทุกคนมีกำลังใจนะคะแล้วก็ตั้งใจทำงานเพื่อประเทศชาติของเราเพื่อเด็กของเรานะคะจะได้เป็นเด็กดีในวันข้างหน้า ขอให้คุณครูนะอดทนและตั้งใจค่ะ อย่าท้อถอยค่ะดิฉันสอนหนังสือมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่อายุสิบเจ็ดจนป่านนี้ดิฉันอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วค่ะนะคะ ก็นานพอสมควรก็อยู่กับเด็กมาเยอะค่ะ
ก็ดีใจนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีก ถ้าติดต่อกลับไปนะคะ
ครูดูแลเด็กนะคะ สอนที่ดีที่สุด เป็นวันเป็นอะไร
แล้วร้องไห้ทำไมคะ
โอเค ไม่รู้จะพูดเลย
ฝากถึงเด็กนะคะเด็กในอนาคตอยากฝาก
ก็เด็กขอให้เขาเรียนเก่งๆก็เป็นคนใหญ่โตอนาคตข้างหน้า
เด็กๆที่นี่เป็นไงบ้างคะ
ก็น่ารักดีนะคะ น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ